วัดไหนจะมีพวกกายที่เทบุเทวดาอยู่แสดงว่าครูบาอาจารย์นั้นทรงอัศจรรธรรมมีหลักมีเกณฑ์เป็นที่พึ่งของเหล่าพวกเทบุเทวดาเหมือนในธรรมในวินัยที่ว่าสาัทธาเทวมนุตสังพุโธพรภควาตินั่นแหละคือเจ้าเจ้าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสงสาวกก็ต้องเอาแบบอย่างครูบาอาจารย์ก็ตะเวนสัทธาเทวมนุตสังพุทโธ ต้องเป็นให้ได้นะลูกนะพอเราพาเป็นเวลาก็เราจะสังเกตเห็นพระในสมัยที่ออกไปประกาศศาสนาหกสิบรูปนั่นนะก็เป็นครูของเทวาดาและมนุษย์ทั้งหลายเทวาดาจะแท้ท้องสานเสริญก่อนในวันที่แต่ละองค์แต่ละองค์บรรลุธรรมมนุษย์ส่วนน้อยมากและมนุษย์ก็ไม่ทราบว่าครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้บรรลุธรรมเพราะเหตุที่ว่ามันเป็นประจตัง พวกกายทิพย์เทวบุธิาาที่สร้างบารมีมานั้นโลกธาตุมันจะหวั่นไหวในหมู่พวกกายทิพย์พวกกายทิพย์จะทราบว่าพวกเจโตวิมุตินั้นมีองค์ไหนบ้างที่เป็นที่เขาจะได้พึ่งพาอาศัยกําลังอัดกําลังทําตัวนั้นเป็นปีติให้เขาหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้ลูกไอ้เต้าพึงเข้าใจนะคำว่าสัตตะเทวะมนุษย์ชางหรือเนื้อนาบุญของโลก,กตัวนี้แหละลูกปีติในธรรม ปีติตัวนี้จะทําให้พวกกายที่พวกวิญญาณพวกเทวุเทวดานั้นเขามีกําลังขึ้นมาเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นจะตายอยู่ก็มีกําลังขึ้นมาเพียงสาธุแจ้ท้อง,งสรรเสริญกัครุบาอาจารย์องนั้นก็เกิดปีตินขนฟองสยองก้าวเหมือนกับได้ยาวิเศษทำไม่ทธากันของเขาร่างกายของเขาจิตใจของเขานั้นเป็นปกติ และก็อยู่ใน,ในโลกอยู่ได้ในโลกของวิญญาณในโลกพวกกายทิพย์ต่อไปยิ่งเดินจงกรมนั่งภาวนาอยู่ในพระภูมินั้นๆบนรรลุโสดาบันก็อธิษฐานจิตได้เหมือนเทพสุปฏิทิฏาเทวบุตรเมื่อบรรลุโสดาบันแล้วเจตานาได้เพราะรู้ที่ไปที่มาของตัวเองไม่มีชาติที่แปดอีกหรือชาติที่สามอีกหรือชาติเดียวก็เข้าสู่ะนิพพานนี่มันจะเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ อย่างนั้นพระที่เป็นเจโตวิมุตต์จะมีน้อยมากที่สุดในสมัย,ป,ยปัจจุบันงมเข็มในท้องมหาสมุทรก็ยังง่ายกว่าแต่เป็นปัญญาวิมุตต์หรือสุขวิปัสสโกพอมีพวกนี้แผ่นดินจะไม่กระเทือนโลกอาตทจะไม่หวั่นไหวพราะใช้ปัญญาค่อยดับไปดับไปแล้วก็ปล่อยครั้งสุดท้ายก็เข้าสู่พริพพานไม่เหมือนพวกเจโตวิมุตติที่ทรงฤทธิ์ทรงเดชท,ทรงพุทธานุภาพ ธรรม,มานุภาพสังขานุภาพทำไมจึงพูดอย่างนั้นเพราะเอาพุทธธรรมสง์เป็นที่พึ่งอาศัยพุทธานุภาพอาศัยอำนาจแห่งพระพุทธอาศัยอาศัยธรรมานุภาพอาศัยอำนาจแห่งพระธรรมอาศัยสังขานุภาพอาศัยอำนาจแห่งพระสงฆ์คือประพฤติปฏิบัติตนเป็นลูกจิตของพระตถาคตเจ้าเต็มภูมิโดยถือพุทธธรรมสง์เป็นที่ฝากเป็นฝากายพูดง่ายๆ ครูนี้จะทรงฤทธิสส์ทรงเดชทรงอนุภาพฤทธิ์เกิดข,ขึ้นก็เกิดขึ้นจากทมจากวินันพวกนี้จะสามารถเป็นครูของพวกเทวดาวพวกกิตตวิญญาณสามารถสอนพวกกิตตวิญญาณสอนเทพอุตเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิวิญญาณที่เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่แล้วก็ให้เป็นสัมมาทิฏฐิยิ่งขึ้นไปสูงยิง่งจริงเข้าสู่มรรคผลเ,เข้าสู่ป,ปณิพานนี่ขณะนั้นลูกนั้น อย่างนั้นพวกกายทิพเจวุตเทวาดาที่รู้ก็จะรู้ด้วยแผ่นดินกระเถือนโลกกระทุทจวันไหวเมื่อพระองค์นั้นที่เป็นเจโตวิมุตติอยู่ที่ไหนเดินไปที่ไหนหรือวันที่องค์ท่านบนรรลุธรรมพวกนี้จะรู้แท้สองสารเสริญกันในใจพบว่าจิตพระรคาคตเจ้าอุบัติขึ้นอีกแล้ว เราจะได้ยิ้มย่องของใสเราจะได้กราบพระสุปฏิปันโนบุตรของโคตถาคตเจ้าอีกแล้วพวกนี้จะแสีท้องเสรอนผูน้ที่รู้ก่อนก็คือคอววก,กายทิ์ชั้นจาตุมหาราชิกาที่ใส่ชุดแดง